สวัสดีค่ะ ญาติธรรมทุกท่าน ผู้น้อย จะมาร่วมศึกษาพระโอวาท10บัญญัติข้อที่5กับข้อที่6นะคะ ทุกท่านสบายดีนะคะ หากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผู้น้อย พูดผิดก็ ประทานอภัยด้วยนะคะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระอาจารย์ท่านธรรมาธิการรองธรรมาธิการอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมโสส่งเสริมชี้แนะค่ะ พระแม่องค์ธรรมท่านบอกว่าในกัปสุดท้ายยุคท้ายปลายกัปนี้นะคะท่านบอกว่าจะมีธรรมะและก็ภัยพิบัติลงมานะคะดังนั้นท่านก็อยากให้ลูกๆนะคะ ตั้งใจปฏิบัติธรรมลดละเลิกนะคือตอนนี้ในระยะนี้นะ จิตใจของคนเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมคดโกงมากเลยภัยพิบัติตรงนี้จึงเกิดขึ้นนะคะ ตรงไหนที่ มีธรรมะเนี่ย จะไม่มีอะไรที่ มีแต่ความสุขนะถ้าตรงไหนมีธรรมะแต่ทีนี้ตรงไหนที่เกิดภัยพิบัติก็คือตรงนั้นคือ มีแต่ความเห็นแก่ตัวนะคะคือจึงเกิดภัยพิบัตินะก็คือเช่น ที่นาตรงนี้สมัยก่อนมีต้นไม้ตอนนี้ก็ตัดต้นไม้ไปหมดสิ้นเลยนั่นก็คือภัยพิบัติอาจจะเกิดอะไรเกิดลมพายุเกิดน้ำท่วมอะไรเงี้ย ไฟก็จะ ร้อนมากเพราะว่าบรรยากาศก็หมดไปนี่คือพระแม่ธรรมบอกว่าท่านกำหนดภัยพิบัติลงมา8ประการนะก็มีลมน้ำพายุไฟเผาผลาญความแห้งแล้งแล้วอาวุธทหารจากทหารความแห้งแล้งความอดอยากนะ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนั้นเพราะว่า ชั้นบรรยากาศเนี่ยต้นไม้ก็หายไปชั้นบรรยากาศก็เกิด ความร้อนนะเผาผลาญจน ชาวนาชาวไร่นี่ก็ไม่มีน้ำแห้งแล้งมากเลยแล้วก็เกิดความแห้งแล้งขาดแคลนอาหารของก็ขายราคาแพง ทหารก็ ฉ้อโกง ไม่ใช่ทหารฉ้อโกงค่ะก็คือแบ่งแยกนะประชาชนก็แบ่งแยกเพราะว่า ความคิดไม่ตรงกันนะคะก็เลยทำให้ประชาชนราษฎรเนี่ย เกิดมีทหารนี้ก็จะยิงราษฎรเนาะเพราะว่าอยากให้เกิดความสงบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นี่ก็เป็นภัยพิบัติ8ประการนะคะน้ำนี่ท่วมจนข้าวไม่มีจะกินนะคะชาวนาก็ไม่มีข้าวจะกินเลย นะทีนี้ ท่านก็บอกว่ากำหนดภัยพิบัติ ทั่วในโลกเลยตอนนี้นะ แล้วก็ถึง9 9 9 81นะ ก็จะทำให้ แล้วก็แถมยังมีพญามารด้วยนะพญามารทั้ง5เนี่ยคืออยู่ในตัวเรานั่นแหละนะคือกิเลสมารนั่นแหละกิเลสมารขันธมาร มัจจมารก็คือ อะไรนะความตายแล้วกลัวไหมล่ะอภิสังหารนะอภิก็คือใหญ่คือความปรุงแต่งนะอภิสังหารคือความปรุงแต่งนะแล้วก็เทวบุตรมารเนาะทีนี้เราจะพูดถึงว่า กิเลสมารเนี่ยมันเป็นยังไง กิเลสมารก็คือเรายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่เนาะเพราะว่าถ้ากายใจเรายังมีกิเลสยังมีความเศร้าหมองเราก็ยังทุกข์อยู่เนี่ย พวกนี้ก็จะทำให้เป็นภัยพิบัติที่ใหญ่พอสมควรเพราะว่าเรายังเศร้าอยู่เรายังไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเรายัง ชอบยังอยากกินเรายังอยากได้นะความอยากไม่มีที่สิ้นสุดนะไม่เคย ขัดใจตัวเองเลยมีแต่ตามใจก็เหมือน ปลาตายลอยน้ำนะก็ตามใจนั่นก็คือมารของเราส่วนขันธมารล่ะคืออะไร ขันธมารก็คือกายขันเรานี่แหละเกิดโรคภัยไข้เจ็บก็คือมีมารเข้ามาหาตัวเองแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี้ยก็ทำงานอะไรก็ไม่ได้เลย ดังนั้น มันถึงเกิดว่าขันธมารก็คือขันของเรานี่ว่าจะได้ทำความดีสักหน่อยก็ทำไม่ได้นั่นนี่คือขันธมารมัจจุมารก็คือ โลกของเราเนี่ย กลัวไหมล่ะความตายมัจจุมารมันจะมาถามถึงอยู่ตลอดเวลา พระยายมก็จะถามบอกว่าผมเริ่มขาวแล้วนะฟันก็เริ่มไม่มีแล้วนะ ตาก็มองไม่เห็นแล้วตาฟางแล้วนะบางครั้งก็เริ่มเป็นมะเร็งแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ต้องฝึกวิทยายุทธหลายวิทยายุทธนะ มัจจุมารเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสำเร็จในการปฏิบัติธรรมยากมากถ้ามี มัจจมารนะ มัจจมารเนี่ยมันน่ากลัวอยู่นะ อภิสังหารอภิสังขารอภิสังขารก็คือเราปรุงแต่งกับสิ่งที่ล่อแหลมเนาะมีอะไรมั่งอะปรุงแต่ง คือกรรมที่เราเคยก่อไว้อะคืออะไรก่อไว้ตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้นะอภิสังขารเนี่ย กรรมก็ต้องตามสนองนะไปเจออยู่ที่นรกนะว่าเราทำกรรมอะไรที่ไม่ดีนะนี่คือสิ่งที่เราทำไว้นะเทวบุตรมารเนี่ยเป็นยังไง คือดูว่า เราเนี่ยกำลังตั้งใจว่าจะนั่งสมาธิแหละแต่ทีเนี้ยเราก็ท่องคาถา5คำนั่งสมาธิปุ๊บนะอีกสักครู่นะก็จะได้ยินเสียงอะไรนะ เสียงตัดต้นไม้แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนะเสียงดังวีดวีดเลย นั่นก็คือเทวบุตรมาร ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นตอนที่เราจะนั่งแล้วก็สวดมนต์เนี่ยเรานึกว่าเรา กะว่าไม่มีอะไรแล้วนะนี่คือยังมีเทวบุตรมารให้เราได้ว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะว่า เราจะได้รู้จักเทวบุตรมารว่าเป็นยังไงนะหรือว่าเทพบุตรมาลองใจนะว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตกับคนนี้ได้ไหมผู้ชายคนนี้แหละเรารักมากเนี่ยเราจะพ้นวิกฤตมารตัวนี้ได้ไหมนะคือเป็นตัวเป็นตนนะเทวบุตรมารอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นหลานอาจจะเป็นพี่น้องเรานะมาทดสอบเราอย่างเงี้ยนี่คือ คนอยู่ใกล้เรานั่นแหละ ด้วยคำพูดด้วยอะไรที่แบบพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้รู้จักตัวเองว่าน่ะเทวบุตรมารมาแล้วนะ ทีนี้ท่านก็บอกว่า สิ่งที่เกิดแบบเพศภัยที่แบบ ใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็ น่าสยดสยองมากท่านบอกว่าท้องฟ้านี่ก็จะมืดสนิทแล้วก็ไม่มีเดือนไม่มีดาวมืดถึง49วันนะ อันนี้นะ พระแม่องค์ธรรมท่านบอกว่า ประตูนรกก็เปิดออกมานะเพื่อจะล้างหนี้กันทั้ง3โลกเลยนะทีนี้ในคราวเดียวกันเนี่ยจะให้จบสิ้นใครมีหนี้มีสินกันอะไรอยู่ที่ไหนยังไงมีเงินทองเคยเป็นหนี้กันไว้ยังไงก็มาชดใช้กันใน45วันนี้นะทีนี้ไอ้ที่สำคัญที่สุดคน ที่ การล้างหนี้กันเนี่ยก็น่าสงสารคนที่ยังไม่ตายเนาะคนยังไม่ตายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คือ มีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ทีนี้พระแม่องค์ธรรมก็เลยบอกว่า แม่น่ะจะก็เลยต้องหย่อนสายทองนะลงมาให้ลูกนะมีเส้นเดียวเท่านั้นที่ปลอดภัยนะ ก็คือ เอกายมรรคนะเอกายมรรคคืออะไร แม่บอกว่าเป็นทางไปสู่ที่ต้องการได้โดยตรงก็คือคนที่มีจิตพุทธะเหมือนกันจะได้เจอกันแล้วก็แสวงหาคนที่ มีธรรมะพร้อมที่จะไปนิพพานเหมือนกันนี่คือเอกาย นมรรคนะก็คือหนทางที่เราจะต้องไปนิพพานและดำเนินการต่อไปเรื่อยๆแล้วจนเราร่วมกันไปนิพพานร่วมกันนี่คือเอกายนมรรคนะ เราจะต้องฝึกจิตฝึกใจตัวเองหา คนบุญ ที่จะต้องไปร่วม ไปนิพพานด้วยกันหรือไป เราต้องไปให้เขารู้จักกิจเดิมแท้ของเราให้ของเขาเพื่อที่เขาจะได้ไป ทางสู่ที่สูงขึ้นเหมือนกับเราที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะดังนั้นเราก็ ต้องบอกตัวเองว่าถ้าเรายังหลงลูกโลกีอยู่เนี่ย แล้วเราจะ ถ้าเราหลงโลกโลกีแล้วยังเกิดดับเกิดดับในจิตอยู่ตลอดเวลานี่เราจะรู้เรื่องสมมุติ ของเราได้ยังไง โลกสมมุตินี่เป็นยังไงก็คือเนี่ยแม้แต่กายเรานี่ตายไปยังเอาไม่ได้นั่นก็คือสมมุติเหมือนกันก็เหมือนฝันนั่นแหละแล้วก็ กายเนื้อเราก็สมมุติส่วนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเรามีอยู่ตอนนี้ก็เป็นสมมุติเท่านั้นเราเอาไปไม่ได้อยู่แล้วนะ ดังนั้น เราจึงต้อง ได้ฝึกฝน เคี่ยวกรรมตัวเองให้เร็วที่สุดและก็ให้มากที่สุดนะพระแม่ธรรมบอกว่า ท่านน่ะเป็นห่วงลูกๆมากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดมหัตตภัยเนี่ย ในโลกนี้ถ้าแบ่งออกเป็น10ส่วนนะคือคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยหัตถภัยถ้าคนตาย7ส่วนเนี่ยเหลือ3ส่วนเนี่ยอีก3ส่วนเนี่ยเป็นไงนะเพราะว่าคนตายไป7ส่วนนี้ก็จะมีกระดูกกองเหมือนภูเขาเลยเลือดก็ท่วมไหลเป็นสายธารนะดังนั้นคนที่เหลือ3ส่วนนี้ก็จะทุกข์ทรมานอยู่นะคะก็คือ ต้องเก็บซากศพเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยทุกข์นะอยู่ในระยะหนึ่งนะ ดังนั้น เราต้องรีบบำเพ็ญว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่แน่นอนดังนั้นภัยพิบัติทั้งปวงที่9981เนี่ย มันจะกระหน่ำกับคนที่ ยังว่ายากสอนยากอยู่จิตญาณของเขาก็จะตกสู่ลงนรก สู่ลงนรกนะคะก็คือ ภัยพิบัติก็จะเกิดขึ้นกับเขาแล้วเขาก็จะได้ลงนรกเพราะว่าเขาเป็นคนว่ายากสอนยากบอกไงเขาก็ไม่เชื่อฟังก็ปล่อยเขาไปนะ ถ้าอยากให้ภัยพิบัติเนี่ย ลดน้อยลงนะคะ เราก็ต้อง เร่งสร้างมหากุศลเนาะคือพระแม่ท่านบอกว่าท่านจะดลจิตดลใจให้เทพ มาคุ้มครองนะคะแล้วก็จะดลจิตดลใจให้คนมารับธรรมะเราให้มากขึ้นนะ เนี่ยเราก็ต้องสำนึกกราบขอบพระคุณพระแม่องค์ธรรมมากเลยที่ท่านอุตส่าห์ลงมาจาก แดนนิพพานนะมาหาลูกเพื่อที่จะให้ลูกได้บำเพ็ญกลับคืนไปแดนนิพพานกับท่านนะคะ ทีเนี้ย คนที่เขาบอกว่า จะกวาดลงนรกก็คือคนที่ไม่ลดละเลิกเท่านั้นนะดังนั้นเราก็ได้แต่บอกนะทีนี้เราก็มีโอกาสที่จะฉุดช่วยเขาและฉุดช่วยตัวเองนะคะไม่ให้ลงนรกเนี่ยเราจะต้องเป็นคนฝึกอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อโลกนี้จะได้สวยงามแล้วก็เราก็จะได้มีความสุขนะคะทีนี้โอวาทข้อที่6นะคะ พระแม่องค์ธรรมท่านบอกว่า แม่น่ะยอมลำบากมาจากทิพสถานอันเพื่อการเก็บงานยุค3ยุคท้ายปลายกลับนี้นะคะแม่มันท่านบอกว่าท่านจะ บอกกล่าวให้ทวยเทพทั้งหลายนะคะ ท่านบอกกล่าวให้ทวยเทพทั้งหลาย มาหลายครั้งแล้วหลายวิธีแล้วที่จะให้ลูกๆน่ะกลับจิตกลับใจให้ขึ้นไปเบื้องบนแต่ ก็แม่ก็รอคอยอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสคนไหนขึ้นไปเลย แม่ก็เลยเขียนสารแบบว่าเป็นน้ำหมึกนะเขียนเป็นเอาน้ำโลหิตของท่านน่ะเขียนมาหลายครั้งแล้วนะคะแม่ก็บอกว่า แม่น่ะรักลูกนะไม่กล้าที่ จะทิ้งลูกเลยนะคะท่านก็บอกว่าท่านก็เลยเขียน แบบ เป็นโลหิตเนาะเขียนแบบปากกาที่เขียนด้วยเป็นโลหิตของท่านเนาะเขียนบัญญัติ10บัญญัติไว้ให้พวกเราได้เตือนสติพวกเราที่เป็นพุทธะหรือว่าพุทธบุตรทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้เพื่อจะได้ ไปกราบพระวิสุทธิอาจารย์นะให้เรามีโอกาสได้รับธรรมะแล้วก็ขึ้นเรือธรรมไปกับท่านนะคะนี่คือ สิ่งไหนที่เราทำกุศล อย่างแรงกล้าทำกุศลไว้แล้วก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีกตัญญูเลยนะคะเราทำกุศลเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ทำให้เราได้บุญกุศลนั้นกลับคืนเลยเพราะว่าถ้าเราขาดการกตัญญูนะคะดังนั้นเราก็ต้องเร่งบำเพ็ญแล้วก็ทำความดีให้แก่คนอื่นและตัวเองนะคะแม่ ท่านบอกว่าโลกในโลกแห่งนี้น่ะ ไม่ว่ามุมใดก็ช่างของโลกนะเราทั้งหมด พุทธบุตรทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะก็คือเป็นพี่น้องกันทั้งหมดเพราะว่าเป็นจิตญาณอันเดียวกันที่พระแม่ให้มาเนาะดังนั้น เราจะต้อง ทำฝึกฝนกายใจเรานี่ให้เป็นคนตรงนะ ตรงซื่อๆนะแล้วก็ สอนเขาอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น แล้วก็ คิดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะสอนตน นะสอนตัวเองก่อนแล้วถึงสอนคนอื่นนะถ้าเรายังทำไม่ได้ เราก็อย่าเพิ่งสอนคนอื่นเพราะว่ามันเป็นการที่ ยากมากที่จะพูดออกมาถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเองหรือเรากำลังฝึกเนี่ยเวลาพูดออกมานี่มันไม่ขึ้นใจอ่ะ เพราะว่าดังนั้น การช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย พระแม่องค์ธรรมบอกว่ามีอานิสงส์มากเลยนะถ้าเราฝึกฝนแม่องค์ธรรมบอกว่าถ้าเรา พิมพ์หนังสือหรือว่า มีเงินมีทองหรือมีอะไรก็ได้ได้ฉุดช่วยคนก็เราก็เอาเงินนั่นแหละไป ช่วยให้สร้างพุทธสถานแล้วก็ถ้าใครแข็งแรงก็เอากายตัวเองนะไป ช่วย ทำ10หน่วยงานเนาะ ว่าเราจะอยู่หน่วยงานไหนนะ ให้เขานะรู้จักตัวจริงพระแม่องค์ท่านบอกว่าการที่ให้คนเนี่ย เราทุ่มเทร่างกายทั้งจิตใจของเราเนี่ย ช่วยคนเนี่ยฉุดช่วยคนเนี่ยท่านบอกว่าอย่าส่งเสริมให้เขารับธรรมะอย่างเดียวนะต้องส่งเสริมให้เขารู้จัก ฉุดช่วยคนอื่นด้วยแล้วก็ ให้เขาเข้าชั้นเรียนให้เข้าประชุมธรรม ให้ถูกเส้นทางนะเราต้องฉุดช่วยให้ถึงที่สุดก่อนเราถึงวางนะถ้าอย่างนั้นเราจะปล่อยให้เขาลอยแพไปตามกรรมของเขาอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าฉุดช่วยหนึ่งคนเนี่ยก็ ไม่ธรรมดาแล้วให้เขาบรรลุธรรมเนี่ยให้เขารู้จักว่าวิถีธรรมเนี่ยสูงส่งยังไงเราก็ตั้งใจช่วยงานธรรมะร่วมกับฟ้านะการบำเพ็ญวิถีธรรมเนี่ยพระแม่องค์ธรรมบอกว่าถ้าเรา ทำถึงจิตถึงใจเนี่ยการทำงานฟ้าร่วมกับฟ้านี้คือ ไม่ใช่คนธรรมดานะ ฉะนั้นในยุคนี้ยุคท้ายไปกับนี้ท่านบอกว่าต้องเร่งมรรคผล อย่าช้านะแรงกายเป็นทานทรัพย์เป็นทานนะเห็นธรรมส่งเสริมธรรมแม่จะช่วยปกปักให้ เรามีความร่มเย็นนะแล้วก็ดลใจให้ พุทธบุตรนะได้มารับธรรมะแล้วก็ขึ้นเรือธรรมไปด้วยกันนะทีนี้ท่านบอกว่าการเผยแพร่ธรรมเนี่ยอย่ามุ่งหวังเงินทองกับใครเลยแล้วก็อย่ามาขายตรงขายอะไรนะอย่ามุ่งหวังเงินนะให้ทำ ด้วยใจบริสุทธิ์นะให้ทำด้วยสุดจิตสุดใจไม่หวังอะไรตอบแทนสักอย่าง นะการทำงานเนี่ยเราก็อย่าทำอย่าใช้ปากนะต้องทำด้วยใจนะ จะใจอย่างพูดอย่างนะมันไม่ดีนะถ้างั้นเราต้อง เป็นคนที่ เสียสละแล้วเป็นพูดจริงตามจริงและเป็นคนที่มีสัจจะพูดต้องมีสัจจะนะ ผู้นำท่านบอกว่าควรพูดจาให้มีสัจจะนี่แหละนะเราต้องฝึกเรื่องนี้ ให้ดีนะแล้วก็ช่วยให้ทุกคนสำเร็จตามปณิธานตัวเองที่เคยตั้งไว้นะ เอาจอลิงเราตั้งไว้ยังไงเราก็ต้อง พยายามตั้งเราต้องทำให้ได้นะผู้น้อยก็ตั้งเหมือนกันก็ตั้งใจจะทำนะ เราจะต้องฝ่าฟัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราจะต้องไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะนี่คือผู้น้อยตั้งใจเนาะ เส้นทางธรรมสายนี้พระแม่ธรรมบอกว่าเป็นสายตรงนะแล้วก็เป็นทางด่วนด้วย สายตรงทางด่วนไม่ใช่ทางลวงนะท่านบอกว่าถ้าไม่เชื่อนะ ลองทำไปสิเดี๋ยวจะได้รู้ไม่ต้องมาเชื่อนะทำไปเลยนะเนี่ยก็ท่านบอกว่า บุญใหญ่ครั้งหนึ่ง บุญใหญ่ครั้งนี้นะมีผลถึง 10,800 ปีนะเป็นผลใช้ชีวิตดำรง อยู่อย่างมีความสุขนะ ทั้งชาตินี้และชาติต่อไปถ้าเรามีโอกาสได้เกิดนะถ้าเราไม่อยากเกิดก็ชาตินี้ ได้บรรลุธรรมเลย ทีนี้เราน่ะต้องบำเพ็ญต่อเนื่องอย่าหยุดนะ พวกนี้มันก็จะต้องทำให้สม่ำเสมอเพื่อที่จะให้ เราเนี่ยมีวาระบุญหรือมีกุศลให้มากขึ้นนะ ท่านบอกว่าการก่อตั้งพุทธสถานเนี่ยใครได้ก่อตั้งและบุกเบิกแพร่ธรรม ฉุดช่วยมวลมนุษยชาติเนี่ยนะ ท่านบอกว่าเป็นมหากุศลที่ใหญ่มากนะ แม่ก็เลยบัญชาให้ พระพุทธะลงมาช่วยในงานนี้ นะให้สำเร็จนะเพราะว่าท่านจะดลใจให้พุทธบุตรหรือว่าพุทธะลงมาช่วยงานเราเราต้องออกนะเราอย่าอยู่บ้านมากเราต้องออก เวลานี้เป็นเวลาที่ธรรมะอยู่ในลักษณะครึ่งมืดครึ่งสว่างนะคะท่านบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ ผู้กล้าหาญทางธรรมในช่วงนี้ก็ต้อง ท่านจะเฟ้นหานักปราชญ์นะ คนไหนที่มีประสบการณ์หรือว่า พูดทางธรรมได้ดีนะแล้วก็ส่งเสริม ญาติธรรมแล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านกำลังจะเฟ้นหาธรรมะเฟ้นหานักปราชญ์ปราชญ์เมธีนะว่าเขาอะอยู่ที่ไหนนะวันนี้ฟ้าเบื้องบนกำลังสอบคัดเลือกอริยฐานะถึง 3,600 ฐานะนะและตำแหน่ง ปราชญ์เมธีก็ 4,800 เอ้ย 48,000 วิญญาณนะคะจิตญาณนะคะเนี่ยเมื่อการเวลาที่ฟ้าเบื้องบนเนี่ย ได้กำหนดให้อะไรกลับสู่แดนนิพพานเนี่ย เราต้องสำนึกให้มากเพราะว่าถ้าเราไม่สำนึกแล้วเนี่ยเราก็ การเร่งบำเพ็ญของเราก็จะมีน้อยดังนั้นเราต้องสำนึกทุกวัน แล้วก็เร่งบำเพ็ญแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็เผยแพร่ธรรมให้กว้างไกลเลยเพื่อที่เราจะได้ไปเบื้องบนควบคู่กับ เวไนยที่เราจะต้องไปฉุดช่วยเขาดังนั้นเราต้องทำให้จิตของเราเนี่ย จิตให้มั่นคงและศรัทธาให้มากขึ้นนะคะ พระโอวาทข้อ 5 กับข้อ 6 ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผู้น้อยพูดผิดไม่ตรงต่อหลักธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประทานอภัยและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมชี้แนะค่ะ